ครับ
สับตะไคร้
พันคนติดตาม
วันนี้เราจะช่วย
ใส่
นะคะ
กันดัน ป้าคำใสได้หนึ่งไม่ถึง
โอ้ยสี่ร้อยสามสิบห้าแล้วเนี่ย
ว้า
เอ้าเอ้าดีใจโอ้ยดีใจใหญ่แล้วดิ
อะไรจะขนาดนั้น
โอ้ยยิงมาถูกหวยเองเอ้
โอ้ย โอ้
ย
ย
ป้าคำใสจะเลี้ยงอะไรคะ
เอา เอฟซี
โอ้
ช่วย refresh ดูให้ด้วยนะคะช่วย refresh ดูให้ด้วยนะคะ
ตอนเย็นนี้ก็เลี้ยงเนื้อย่างค่ะเพราะว่ามีช่องเปิดช่องแล้วรัชนี
ค่ะ
เปิดให้แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็เสือก็เปิด
เปิดเมื่อคืนเดียวนั่นนี่
คืนเดียวบอกโอ
คืนเดียวคืนเดียว
คืนเดียว้โอ้โห
ยนะคะพี่รัชนีงานผ้าเปิดให้นะคะ
เนาะ โอสาธุปู่ปริจิตเอ้ยดัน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 นะคะ
ตอนนี้เราช่วยกันดันนะครับมีแอดมีช่องใหญ่สุดตอนนี้นะครับมาช่วยดันอยู่นะครับมี
โอ้โหสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วแม่
แดกเดอร์นะครับ มาช่วยดันนะครับน่าจะได้เป็นพันนะครับ
ใกล้แล้วเหรอลูก
ใกล้แล้วสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วอ้าวทุกคนกดเลยค่ะกดให้ถึงพันให้ถึงพันให้ถึงพันโอ้ยสี่
โอ้ ยใกล้แล้วใกล้แล้ว กดเลยค่ะกดจนมือหยิกมือยอ
แอดน้อย
ร้อยสี่
เลยค่ะ
ช่วยดัน
สิบแปดแล้ว
อันนี้เท่าไหร่เดี๋ยวเราดู
สี่ร้อยสี่สิบแปดแล้วโอ
สี่ร้อยสี่สิบแปดแล้วเอาเอา
้
หัวใจ
เอาเอา
ย
ตุ่มตุ่มตุ่มแล้วนะคะ
กดเข้ามารัวๆกดเข้ามารัวๆอ้าว
โอ้ยเข้ามา
เออ
เขาบอกให้แม่คำใสใส่หน้ากากหน่อยจ้าจะกดให้
รัวๆว้าเหรอ
เอาเอาใส่หน้ากากหน่อยจะกดให้ถ้าไม่ใส่ไม่กดให้
ใส่หน้ากากหน่อยจ้าเดี๋ยวจะกดให้จ้า
ดีใจจนลืมเลยนี่
ดีใจจน
อ้าว
ลืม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 
ลืมนะครับ
ดีใจมาก
หกร้อยสิบเอ็ด
โอ้ย
จนลืมเลย
คนของพี่อ๋อนะคะไปกดติดตามป้าคำใสก
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะตั้งตัวก่อนนะคะ
อืม
กอกให้ด้วยนะคะป้าคำใสกกอกนะคะสานฝันเด็กวัยใสให้
จ้า
นั่นนั่นเด็กไม่
เป็นจริงหน่อย
สาย
ใส่เลย
นะคะ
ฝัน
สานฝันไม่ข้างฝาครับ
แม่แม่แม่หันมาทางนี้นะแม่แม่หันมาทางนี้
พี่พ่อฟื้นได้สี่ร้อยเท่าไหร่นะ
โอ้ยสี่ร้อยห้าสิบหกแล้วแม่
ห้า
นั่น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 
สี่ร้อยห้าสิบหกแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ตอนนี้ตอนนี้เขาจะเขาจะแซงช่องอ่า <laughs> ตัดพื้นแล้วนะ
โอ้ยเดี๋ยวพ่อฟื้นจะมีช่องเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
อ่าครับผมสวัสดีครับขอต้อนรับสู่
เออ
channel นะ
อ้าวสี่
เออ
ครับผม
ร้อยเท่าไหร่แล้วส่งข่าวด้วยนะคะ
วันนี้เรา มาทำภารกิจดันป้าคำใสนะครับผม
อ่าดันโอ้ย
อ่า
อ่าดันช่อง
ดันแม่
ดัน
ไม่ดันแม่แล้วจะไปดันใคร
ป้าคำใสกกอกนะครับผม
ถ้ายังไงยังไงวันนี้ก็ต้องเนื้อย่าง
เนาะ
ใช
แน่นอนครับ
่
โอ้ยเนื้อย่างค่ะ
ครับผมเอาเปิดไฟหน่อยเปิด
อ่าอู้นี่
เนื้อย่างโอ้โหเปิด
ไฟหน่อย
เออได้ไฟเนี่ยแจมแจมแจมโอ้ดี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 
ไฟแล้ว โอ้ ไฟก็มาแล้วค่ะไฟก็มาแล้ว
นี่คนสนับสนุนนะครับ
ดัน
นะคะ
อ้าว
ป้าคำใสนะครับอ่าให้ได้หนึ่งพันช่องนะครับ
ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ไวใสไวกันต่อนะคะสี่ร้อยหกสิบสองแล้วสี่ร้อยหกสิบสามโอ้สี่ร้อยโอ้
ว้าย
เอาแล้ว
อ่าไปแล้วไปแล้วไปแล้วขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ยหกสิบสามแล้ว
ตา ตาลงเตางอยเลยครับ
โอ
อืมลงต่อเตรียม
้
ลงไป
ตัวลงเ
ไปซื้อเนื้อย่างครับ
เลยลงไปซื้อ
ลย
ย
เนื้อย่างเลย
อ้าวเขาบอกป้าใส่แมสกลับด้านใส่ใหม่ถึงจะกด
เอาใส่ไปไอ้
สวัสดี
ดีใจ
ดีใจกัน
โอ้เอา
สวัสดีสองท่านนะครับผม
อ้าวหูขาดอีก
ดีใจวะ ใจ
ดีใจจะใส่ผิดใส่
ดีใจจนใส่ผิด
ใจเย็นๆโอ้ย
หลุดเลย
หัวใจเต้นละรัวเลย
โอ้โห
โอ้ย
วันนี้ไม่ขายผ้านะครับวันนี้ไม่ขายผ้าดันช่องอย่างเดียวนะ
เกิดมาไม่เคยมีเลย
นี่
โอ้
ครับ
เกิดมาไม่เคยมีเพื่อน
สมกับเป็นวัยใสวัยกันต่ออ้าวสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแล้วดันดันเด้อเอฟซี
ก็ คนบางคนไม่อยากมีเพื่อนป้าคำใสนี่อยากมีเพื่อนค่ะใส่ตรงไหนละใส่ตรงนี้เหรอคะ
เอฟซี บอค่ะกลับอีกด้านหนึ่งค่ะน่าแหละจ้
ไม่หันอีกหันอีก
เอออ่าโอเคถูก
า
อ๋อ
ต้อง
ครับผม
อ่าถูกต้องแล้วถูก
อ้าวเอฟซี
ป้า
ต้องแล้ว
หกร้อยสิบท่านนะคะไปกดดันให้
คำใสกกอกนะครับผม
กดดัน
ยูทูบเบอร์หน้าใสไวกัน
ติดตามเธอแล้วด้วย
<laughs> ทำไมต้อง
ต่อด้วยนะ
ครับเพราะว่า
ว่ากดดันนาง
คะ
บอกยายติดตามเธอแล้วครับเด้อ
กดดันเลย
กดดันเลย
ครับผม
กด
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะสับตะไคร้ใส่นำเด้อมัน
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะเอ
ดันดัน
จะได้หอม
อ
อ่าป้าคำใสกกอกนะครับผม
เอากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยจ้า
อ่าผมได้หนึ่งแล้วนะครับผมจัดไปนะฮะดันดัน
โอ้โหสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วตอนนี้สี่ร้อยเจ็ด
อ่ะเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่
สิบสี่แล้ว
สิบห้าท่านนะครับผมฝากดันดัน
เอาช่วย
ถ้ารอถ้ารอ
ช่องป้าคำใส
กันกดหน่อยช่วย
ตอน
นะครับ
กันกดหน่อยช่วยกันกดหน่อย
นี้ดีใจมากเลยครับป้าคำใสดีใจมากเลย
อ่าเดี๋ยวได้หนึ่งพัน
เย็นนี้จะได้กินเนื้อย่างแน่นอนครับ
อืมครับ
อ่า
เนื้อย่างแน่นอนนะครับ
ผม
ดันดันดันนะคะดันดัน
เลี้ยงทุกคนเนาะ
นะขอบคุณ
ดันนะ
เลี้ยงเลี้ยง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
คะ
เลี้ยงค่ะแม่ค้านี่เลี้ยง
สวัสดีครับ